บทที่ สิบสาม ของดีในตำบล บทนี้มีประเด็น สินค้าเด่นของหมู่บ้าน รู้คิดประดิษฐ์งาน ยิ่งเชี่ยวชาญยิ่งขายดี วิเศษขยายความ ตั้งคำถามคำตอบมี ข้อมูลจากแผนที่ อ่านให้รู้ดูให้เป็น แม่แม่ รถทัวร์มาแล้ว เสียงยี่หวาร้องลั่นอยู่หน้าร้าน ถ้ารถทัวร์มาจอดเมื่อใด แสดงว่าสินค้าในร้านจะต้องขายดิบขายดี ป้าป้าน้าน้าทั้งหลายเดินกันชลมุน เพื่อหยิบสินค้าสวยๆ ขายให้ลูกค้า ส่วนแม่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เก็บเงิน เพราะแม่คิดเงินทอนเงินได้เร็วมาก อันที่จริงร้านนี้ไม่ใช่ของแม่ยี่หวา แต่เป็นร้านของกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในตำบลเดียวกัน มารวมกลุ่มกันตั้งร้านค้า รวบรวมของดีในตำบลมาจำหน่าย มีทั้งงานหัตถกรรมและอาหารพื้นบ้าน ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้านนี้ตั้งอยู่ในตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งริมถนนเพชรเกษม ตามเส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ปกคลุมด้วยป่าทึบ เขียวชอุ่ม มีโลกใต้ใต้ทะเลที่สวยงาม น่ามหัศจรรย์ หมู่เกาะนี้อยู่ในทะเลอันดามัน เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากมาย เดินทางมาที่หมู่เกาะนี้ เพื่อมาชม เพื่อมาชื่นชมหาดทรายขาวดังแป้ง น้ำทะเลใสสีฟ้าจัด และมาดำน้ำเพื่อดูสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ยิ่งมีนักท่องเที่ยวมามากเท่าใด ยิ่งมีนักท่องเที่ยวมามากเท่าไหร่ ของดีในตำบลที่สมาชิกในกลุ่มช่วยกันผลิตก็ยิ่งขายดีมากขึ้นเท่านั้น โอ้โห ดอกกุหลาบสีชมพูสีหวานจัง ทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากอะไรคะ ดูเหมือนใบไม้ แต่มีเส้นใบโปร่งไปหมด เสียงลูกค้าอุทาน แล้วดูนี่สิ ดอกพวกนี้เป็นเกล็ดๆ สีฟ้าใส เหลืองอ่อน เขียวสด สวยๆทั้งนั้น ทำมาจากอะไรคะแม่ค้า ลูกค้าดูสนอกสนใจ น้าแป้งซึ่งดูแลรับผิดชอบขายดอกไม้ประดิษฐ์ รีบอธิบายให้ลูกค้าฟังอย่างเต็มใจ ช่อกุหลาบนี้ทำมาจากใบยางพาราค่ะ เราเอาใบยางพารามาหมักในน้ำทิ้งไว้หลายวัน พอให้เนื้อใบเปื่อย แล้วเอามาต้มกับสบู่ ให้เนื้อหลุดออกจากเส้นใย ต่อจากนั้น ใช้แปรงเล็กๆถูเบาๆ ตามใบอีกที ให้เยื่อใบหลุดออกหมด แล้วเอาไปแช่ในน้ำยาฟอกขาว เพื่อกัดสีเขียวออก ให้เป็นสีขาว เวลาย้อมเป็นสีต่างๆจะได้สวย แล้วเอามาทำดอกไม้ เป็นช่อ เป็นกิ๊บติดผม อย่างนี้ล่ะค่ะ ขณะที่น้าแป้งกำลังอธิบายให้ลูกค้ากลุ่มนั้นฟัง แม่ก็เข้ามาช่วยอธิบายให้อีกกลุ่มหนึ่งฟัง ดอกไม้พวกนี้ทำจากเกล็ดปลาค่ะ เป็นปลาในท้องถิ่น พวกปลากระพง ปลากระบอก ทำให้พวกชาวประมงมีรายได้เสริมด้วย เราเอามาล้างและย้อมสีต่างๆ ผึ่งแดดจน ผึ่งแดดจนแห้งดี แล้วก็เอามาทำดอกไม้นี่แหละค่ะ ที่วางชั้นเครื่องจักสาน ซึ่งทำจากก้านใบจาก ขายดีไม่แพ้กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ เครื่องจักสานเหล่านี้เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวพังงา มีที่รองแก้ว กระบุง กระจาดใบเล็ก ใบน้อย มีลวดลายและรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะ นี่น้ำอะไรดำๆในขวดนี้จ้ะหนู เสียงหนึ่งดังใกล้ตัว ทำให้ยี่หวาเกือบสะดุ้ง ผู้ใหญ่ใจดีสองคนกำลังยกขวดน้ำดำๆขึ้นมาดู น้ำบูดูค่ะ รับประทานอร่อยนะคะ แม่ค้าตัวน้อยรีบตอบเสียงใส แล้วกินยังไงล่ะหนู บอกหน่อยได้ไหม ถ้าฟังดูดีจะซื้อไปกินสักขวด ลูกค้าพูดอย่างเอ็นดูแม่ค้าเต็มที สบายมาก ยี่ยี่หวาฟังแม่พูดจนขึ้นใจแล้วตอบได้ทันที น้ำบูดูเป็นเครื่องจิ้มอาหารของคนภาคใต้ เหมือนคนภาคเหนือรับประทานน้ำพริกหนุ่ม คนภาคกลางต้องมีน้ำพริกกะปิ น้ำปลาร้า คู่กับคนภาคอีสานไงคะ แล้วแม่ค้าตัวน้อย อธิบายวิธีปรุงน้ำบูดูให้อร่อยตามที่เคยเห็นแม่ทำ ก่อนจะจบลงด้วยประโยคที่ว่า ถ้าคุณน้าคลุกข้าวรับประทานกับไข่เจียวร้อนๆ กับผักสดหรือผักต้มก็ได้ค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย แล้วขวดนี้ล่ะ เป็นน้ำบูดูเหมือนกันใช่ไหม อีกคนหนึ่งหยิบขวดที่อยู่ถัดไปขึ้นมาดูแล้วถาม ขวดนั้นเป็นน้ำบูดูหวานสำหรับใส่ข้าวยำค่ะ ยี่หวาตอบ ลูกค้าของยี่หวาในวันนั้น ตกลงซื้อน้ำบูดูไปคนละขวด ตามด้วยแกงไตปลา ซึ่งมีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำ ซื้อไปอีกอย่างละกระปุก และเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกคนละถุงใหญ่ เพราะทนแรงโฆษณาของแม่ค้าตัวน้อยที่นำเสนอสินค้าอย่างน่ารักน่าเอ็นดูไม่ได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังจะจ่ายเงิน ยี่หวาเข้าไปกระซิบกระซาบแม่อยู่สองสามคำ แม่ยิ้มแล้วพยักหน้า ยี่หวาวิ่งเข้าไปหลังร้าน สักครู่ก็กลับออกมาพร้อมกับถุงสองใบ ยี่หวาฝากสตอกับลูกหยีกวนไปรับประทานด้วยค่ะ นี่คุณยายทำเองนะคะ ขอบใจมากจ้ะ หนูน่ารักจัง แล้วลูกค้าคนหนึ่งหันไปพูดกับแม่ มีลูกสาวเก่งจังเลยค่ะ หนูยี่หวาพูดจนดิฉันจ่ายเงินไปเยอะเชียว นี่คงเป็นแม่ค้าที่เก่งที่สุดในร้านเลยใช่ไหมคะ แม่หันมามองหน้ายี่หวา แล้วหัวเราะ จะไม่ให้แม่หัวเราะได้อย่างไร ก็ยี่หวาเพิ่งเป็นแม่ค้าวันแรก ถ้าไม่มีลูกค้ามากเหมือนวันนี้ ยี่หวาคงไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือ อันที่จริงของดีในแต่ละตำบลยังมีอีกมาก ถ้าสมาชิกช่วยกันคิดช่วยกันทำ ยี่หวาเชื่อว่าแต่ละครอบครัวต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกแน่ๆ เด็กๆอย่างยี่หวาจะได้มีทุนไว้เรียนหนังสือต่อไป อ่านเสริม เมืองไทยใหญ่อุดม เมืองไทยใหญ่อุดม ดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนรักเราชักชวน ร่วมช่วยกันมุ่งหมั่นทำ วิชาต้องหาไว้ เป็นหลักได้ใช้ช่วยนำ ให้รู้ลู่ทางจำ ค้นคว้าไปให้มากมาย ช่วยกันอย่างขันแข็ง ด้วยลำแข้งและแรงกาย ทำไปไม่เสียดาย แม้อาบเหงื่อเมื่อทำงาน ดังนี้มั่งมีแท้ ร่มเย็นแน่หาใดปาน โลกเขาคงเล่าขาน ถิ่นไทยนี้ดีงามเอย หลวงดรุณกิจวิทู แบบเรียนเร็วใหม่เล่มหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการ อ่านเพิ่มเติมความหมาย มะม่วงหิมพานต์ รถทัวร์ โฆษณา ป่าวร้อง ป่าวประกาศ ชลมุน ความสับสนวุ่นวายไม่เป็นระเบียบ น้ำบูดู น้ำที่ได้จากปลาหมักจนเปื่อย ต้มสุกแล้ว ปรุงรสมีสองชนิด คือ บูดูแบบเค็ม เป็นเครื่องจิ้มกับผักสด และบูดูแบบหวาน สำหรับคลุกข้าวยำปักษ์ใต้ มหัศจรรย์ แปลกประหลาดมาก น่าพิศวงมาก ผิดปกติวิสัยของธรรมชาติ มะม่วงหิมพานต์ ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง รูปผลรูป คล้ายไต เปลือกแข็ง มีเมล็ดอยู่ภายใน คั่วแล้วกินได้ ยางมีพิษ ก้านผลอวบน้ำ ลักษณะคล้ายผลชมพู่ คนทั่วๆไปมักเข้าใจว่าก้านผลนี้คือผล ส่วนผลรูปร่างคล้ายไตคือเมล็ด รถทัวร์ รถโดยสารนำเที่ยว ลำแข้ง กำลังความสามารถในการทำมาหากินด้วยตนเองไม่พึ่งใคร กำลังความสามารถในการทำมาหากินด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งใคร เล่าขาน พูดหรือบอกเรื่องราวให้ผู้อื่นฟัง หัตถกรรม ช่างทำที่ทำด้วยมือ หัตถกรรม งานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก อาบเหงื่อ ตรากตรำทำงาน ด้วยความเหนื่อยยาก มักใช้คู่กับต่างน้ำหรืออาบเหงื่อต่างน้ำ อุดม มากมาย เลิศ ยิ่ง เอกลักษณ์ ลักษณะเด่นที่เหมือนกันหรือมีร่วมกัน อ่านประโยค ลูกค้าซื้อของกันอย่างชุลมุน กลุ่มแม่ค้าช่วยกันโฆษณาสินค้าในร้าน ดอกไม้ประดิษฐ์เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้าน การไหว้เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย แนวปะการังใต้น้ำที่หมู่เกาะสิมิลันสวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์